เมื่อพูดถึงกัมพูชา หลายคนอาจนึกถึงนครวัด หรือประวัติศาสตร์อันยาวนาน แต่หากมองในมิติของการพัฒนาเมืองแล้ว เมืองหลวงอย่างพนมเปญกลับไม่ค่อยได้รับความสนใจเท่าไหร่นัก แม้ว่าพนมเปญจะเป็นหัวใจสำคัญของประเทศนี้ ทั้งในแง่ของประชากร เศรษฐกิจ และการเมือง ซึ่งแม้จะอยู่ใกล้ตัว แต่คนไทยแทบไม่ได้รู้สึกตัวเลยว่า เมืองแห่งนี้มีความเหมือนกับกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของเรามาก ไม่ว่าจะเป็นด้านสถาปัตยกรรม ด้านอาคารสถานที่ หรือแม้กระทั่งชื่อของอาณาพื้นที่ต่างๆภายในเมือง วิวทิวทัศน์ของสิ่งต่างๆ ในเมืองแห่งนี้ที่เราเห็น ไม่ได้เกิดจากประวัติศาสตร์ที่มีร่วมกันของสองประเทศ แต่เกิดจากการลอกเลียนแบบที่เขมรตั้งใจสร้างเลียนแบบกรุงเทพมหานครของเรา ชนิดถอดแบบกันมา และเพื่อความเข้าใจเพื่อนบ้านที่น่ารำคาญของเราให้มากขึ้นนะครับ ในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเมืองพนมเปญ เมืองหลวงของกัมพูชากันครับ เริ่มต้นนะครับ เรามาดูที่ตั้งของเมืองกันก่อน ว่าพนมเปญนะครับ อยู่ส่วนไหนของแผนที่ โดยเมืองพนมเปญนะครับ ตั้งอยู่บนที่ราบกว้างใหญ่บริเวณตอนใต้ของประเทศ ในบริเวณจุดบรรจบกันของแม่น้ำใหญ่สามสาย อันประกอบไปด้วย แม่น้ำโขง แม่น้ำบาสัก และแม่น้ำจากโตนเลสาบ ทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ทำให้พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะสมกับการปลูกข้าวมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ในส่วนตำนานของการก่อตั้งเมืองแห่งนี้นะครับ สามารถย้อนกลับไปได้ในช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ หรือช่วงสมัยหลังยุคสมัยอันรุ่งเรืองของจักรวรรดิเขมรยุคพระนครไปแล้ว โดยกล่าวถึงสตรีนางหนึ่ง อันมีนามว่ายายเพ็ญ อันเป็นผู้มีอิทธิพลและเจ้าของที่ดินในบริเวณนี้ ได้พบพระพุทธรูปและเทวรูปลอยมาตามน้ำจากโตนเลสาบ ด้วยจิตศรัทธาของยายเพ็ญจึงได้เกณฑ์คนมาถมที่ดินสร้างเป็นเนินเขาริมน้ำ เพื่อสร้างเจดีย์ครอบเก็บพระพุทธรูปเหล่านั้นไว้ เมื่อสร้างเสร็จ ชาวบ้านจึงขนานนามว่าเขายายเพ็ญ ซึ่งในภาษาเขมรเรียกว่าพนมเปญ อันเป็นที่มาที่ไปของชื่อเมืองแห่งนี้นั่นเองครับ โดยจากตำนานการสร้างเมืองนี้แสดงให้เห็นว่าพื้นที่แถบนี้คงจะมีผู้คนอาศัยอยู่เป็นจำนวนไม่น้อย เพราะต้องใช้คนจำนวนมากในการถมเขาสร้างเจดีย์ใหญ่ขึ้นมา แต่อย่างไรก็ตาม เมืองแห่งนี้ก็ยังไม่ใช่เมืองใหญ่ จนกระทั่งในช่วงอีก หกสิบ ปีต่อมา ในสมัยของเจ้าพระยาญาติ กษัตริย์ผู้ครองเมืองเขมรในขณะนั้น กำลังมีการทำสงครามอยู่กับอาณาจักรอยุธยา ซึ่งตอนนั้นกำลังปกครองในสมัยของเจ้าสามพระยา ในการศึกครั้งนั้น ทำให้กษัตริย์เขมรต้องหนีอพยพลงมาตั้งถิ่นฐานใหม่ ตอนใต้ที่เมืองพนมเปญ เพื่อตั้งเป็นราชธานีที่ห่างไกลจากอยุธยามากขึ้น และนี่นะครับเป็นครั้งแรกที่พนมเปญถูกยกระดับขึ้นมาเป็นเมืองสำคัญ ก่อนที่จะห่างหายไปจากประวัติศาสตร์อีกครั้ง เมื่อกษัตริย์เขมรในยุคสมัยหลัง เลือกที่จะอพยพกลับไปตั้งราชธานีในดินแดนแถบริมแม่น้ำโตนเลสาบอีกครั้ง จนกระทั่งเข้ามาถึงยุคศตวรรษที่ สิบแปด พนมเปญจึงกลับมาอีกครั้งในฐานะราชธานีในสมัยใต้การปกครองของฝรั่งเศส สาเหตุที่พนมเปญถูกทำให้กลายเป็นเมืองหลวงในสมัยของฝรั่งเศสนี้ เป็นไปด้วยเหตุผลทางยุทธศาสตร์และการเมืองของฝรั่งเศส ประการแรกเลยก็คือ บรรดาราชธานีทั้งหมดของกรุงเขมรก่อนหน้าการเข้ามาของฝรั่งเศส ตั้งอยู่บริเวณตอนในของแผ่นดิน ใกล้กับโตนเลสาบ ซึ่งเข้าถึงได้ยาก แต่ขณะที่พนมเปญนั้นอยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำโขงและใกล้ทะเลมากกว่า จึงสามารถล่องเรือและติดต่อเข้ามาค้าขายได้สะดวกกว่า อีกประการหนึ่งก็คือ พนมเปญนั้นเป็นสถานีการค้าที่สำคัญอยู่แล้ว ที่แห่งนี้มีหมู่บ้านชาวจีนตั้งอยู่เป็นจำนวนมาก และเป็นสถานีการค้าในการถ่ายสินค้าส่งเข้าไปยังเมืองตอนในอย่างละแวกหรืออุดงมีชัยต่ออีกทีหนึ่ง จึงกล่าวได้ว่าการตัดสินใจเลือกพนมเปญเป็นเมืองหลวง ตั้งอยู่บนความเปลี่ยนแปลงทางการค้าของยุคสมัย พร้อมกับอยู่ใกล้กับอาณานิคมโคชินไชน่าของฝรั่งเศสมากกว่าไทยด้วย ซึ่งในสมัยที่ฝรั่งเศสเข้ามาปกครองนั้นนะครับ เป็นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนโรดม ผู้ซึ่งเกิดและเติบโตที่กรุงเทพ เมื่อก้าวขึ้นมาเป็นกษัตริย์เขมรภายใต้การอารักขาของฝรั่งเศส และได้รับการเชิญจากฝรั่งเศสให้มาสร้างเมืองใหม่ที่พนมเปญ จึงมีดำริที่จะเลียนแบบปราสาทพระราชวังแบบเดียวกับกรุงเทพ การสร้างเมืองพนมเปญจึงแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือส่วนเมืองที่เป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนและโครงสร้างพื้นฐาน ในส่วนนี้ฝรั่งเศสได้เข้ามาวางผังเมืองให้ ตัดวางผังถนนเป็นบล็อกๆ พร้อมสร้างอาคารสไตล์โคโลเนียลสองข้างทาง เลียนแบบเมืองในฝรั่งเศส ซึ่งส่วนมากจะเป็นร้านค้า ตลาด และโรงแรม ส่วนอีกส่วนหนึ่งคือปราสาทพระราชวังและวัดวาอาราม ในส่วนนี้สมเด็จพระนโรดมเป็นคนวางแผนจัดสร้างด้วยตัวเอง โดยการสร้างพระบรมมหาราชวังเขมร หรือชื่ออย่างเป็นทางการว่า พระบรมราชวังจตุมุขสิริมงคล โดยพระราชวังที่ประทับของกษัตริย์แห่งกัมพูชานี้ สร้างเลียนแบบพระบรมมหาราชวังมาแทบจะทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นท้องพระโรงพระที่นั่งเทวาวินิจฉัย ก็สร้างเลียนแบบพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยของไทย ที่นั่งเขมรินทร์ก็สร้างเลียนแบบพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระที่นั่งจันทรฉายา ก็สร้างเลียนแบบพระที่นั่งสุทไธสวรรค์ปราสาท แม้แต่นครวัดจำลองที่ไทยมี ทางเขมรเองก็สร้างนครวัดจำลองขึ้นมาในพระราชวังเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังสร้างวัดอุโบสถรัตนารามในพระบรมมหาราชวัง โดยวางผังเลียนตามวัดพระแก้วของไทย พร้อมด้วยสั่งสร้างพระแก้วมรกตจำลองเลียนแบบของไทย แต่ดาวเกรดเปลี่ยนจากหยกเป็นแค่ผลึกคริสตัลสีเขียวแทน พร้อมทั้งปรับสร้างวัดปทุมวดีราชวรารามให้กลายสถานะเป็นเหมือนกับวัดพระเชตุพนของไทยเช่นเดียวกัน จะเห็นได้ว่าแม้จะมีการพัฒนาเมืองโดยฝรั่งเศสให้เป็นไปตามตะวันตก แต่ชนชั้นนำเขมรก็มีความต้องการสร้างอัตลักษณ์ของตัวเองใหม่ โดยอิงจากสถาปัตยกรรมและวัฒนธรรมแบบไทย จึงนำไปสู่การถอดหมู่พระราชมณเฑียรของราชสำนักกรุงเทพมาสร้างใหม่ โดยก๊อปปี้แม้แต่รูปแบบสถาปัตยกรรมของไทย ที่ลดรูปและให้ช่างตะวันตกเป็นคนสร้าง ซึ่งแม้แต่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพก็ยังเคยแสดงความคิดเห็นในคราวเสด็จเยือนเมืองเขมรในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ว่าเห็นแล้วก็ได้แต่สงสาร พร้อมบอกว่าแทนที่เขมรจะสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมาใหม่ แต่กลับสร้างเลียนแบบไทยไม่พอ ดันหลงคิดไปว่านี่คือตัวตนของเขมร สถาปัตยกรรมจึงดูไม่สวยและเลอะเทอะแทน เมื่อเขมรได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสนะครับ พนมเปญก็กลายเป็นที่พักผ่อนของชาวต่างชาติ จนได้รับฉายาว่าไข่มุกแห่งเอเชีย แต่อย่างไรก็ตาม เมืองแห่งนี้ก็ต้องหยุดชะงักลงเมื่อเกิดสงครามกลางเมือง และการยึดครองโดยเขมรแดง อันส่งผลให้เมืองแห่งนี้ถูกทำลายลงไปมาก ตึกรามบ้านช่อง วัดวาอารามเสียหายทั้งหมด คนในเมืองถูกกวาดต้อนให้ไปอยู่ชนบท เมืองกลายเป็นลานสังหาร ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ เมื่อเขมรแดงสูญเสียอำนาจ การบูรณะและฟื้นฟูมรดกทางวัฒนธรรมที่เสียหายก็เป็นเรื่องยากเข้าไปอีก เมื่อขาดแคลนแรงงานที่มีฝีมือไป และยิ่งปัญหาที่ดินหลังการหลั่งไหลกลับเข้ามาในเมืองของชาวกัมพูชาในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ทั้งหมดนี้จึงเป็นช่วงสมัยแห่งความโกลาหล เมืองเต็มไปด้วยซากปรักหักพัง และสลัมชุมชนแออัดที่ต่างกระจายตัวเป็นจุดๆทั่วทุกมุมเมือง รัฐบาลใหม่หลังยุคของเขมรแดง คือรัฐบาลของฮุนเซนนั้น พยายามฟื้นฟูเมืองใหม่ โดยเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจให้สอดรับกับตลาดโลก เพื่อดึงทุนต่างชาติให้มาลงทุนในพนมเปญ โดยทุนที่สนใจมาส่วนใหญ่คือกลุ่มทุนจากจีนและเวียดนาม ที่ตัดสินใจเข้ามารีโนเวทพนมเปญ โดยแลกกับผลประโยชน์ทางอสังหาริมทรัพย์ที่จะได้รับในการตั้งสำนักงาน โรงแรม และภาคการค้าภายในเมือง นอกจากนี้ยังมีการประกาศแผนพัฒนาเมืองพนมเปญ รวมทั้งกฎหมายที่ดินใหม่ เพื่อจัดสรรอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ให้กับผู้อพยพที่เข้ามาในเมืองใหม่ หลังจากเขมรแดงทำลายกรรมสิทธิ์ที่ดินเดิมไปทั้งหมดแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม กระบวนการทางกฎหมายที่เกิดขึ้น ถูกมองว่าเป็นการสร้างความเหลื่อมล้ำในที่ดินของเมือง เพราะคนกำหนดผังเมืองต่างๆ ได้อภิสิทธิ์ในการควบคุมที่ดิน โดยให้เหล่านักการเมือง นักลงทุนต่างชาติ ได้จับจองที่ดินส่วนสำคัญภายในเมือง ก่อนเหล่าผู้คนดั้งเดิม หรือคนในสลัมที่อพยพเข้ามา เราจึงได้เห็นภาพของความเหลื่อมล้ำขั้นสุดยอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรูที่ฝั่งตรงข้ามเป็นย่านสลัม หรือชุมชนของผู้คนยากจนที่ไม่มีแม้บ้านจะอาศัยอยู่ ห่างกันเพียงแค่ถนนกั้นเท่านั้น ซึ่งภาพสะท้อนของความเหลื่อมล้ำนี้ยังเห็นได้ชัด ท่ามกลางตึกสูงระฟ้าที่กำลังผุดขึ้นมากมายในพนมเปญ สถานที่ท่องเที่ยวมากมายที่กำลังฟื้นตัว ไม่ว่าจะเป็นพระราชวัง จัตุรัสเอกราช วัดวาอารามสำคัญสำคัญ คอนโด โรงแรมหรือสถานบันเทิง ก็ยังมีชุมชนคนยากจน สลัม หรือแม้แต่รถรับจ้างเก่าๆ วิ่งให้เห็นทั่วทั้งท้องถนน เป็นภาพที่คอนทราสต์กันอย่างยากจะเหลือเชื่อ และที่สำคัญในการพัฒนาและฟื้นฟูเมืองนั้น ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากสมัยของพระนโรดมเลยครับ นั่นก็คือยังคงยึดกรุงเทพเป็นต้นแบบ และถอดแบบกรุงเทพออกมา จึงเห็นได้ว่าตึกสูง อาคาร คอนโดต่างๆ ล้วนแล้วแต่เลียนแบบไทย แม้แต่วัดวาอารามในเมือง ก็มีรูปแบบทางจิตรกรรมและสถาปัตยกรรมที่ลอกของไทยมา แล้วล่าสุดเขมรเองก็ได้เปิดตัวอนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญใหม่ ซึ่งลอกคอนเซปต์มาจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยของไทยมา สมชื่อเมืองก๊อปเกรด บี บวกจริงๆ พอถึงก๊อปแล้วก็ยังไม่เหมือนไทยอยู่ดี และทั้งหมดนี้นะครับคือเรื่องราวของเมืองพนมเปญ หวังว่าทุกท่านที่รับชมจะได้เข้าใจเมืองของเพื่อนบ้านกันมากขึ้นนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ